ทางไปน้ำพุร้อนเราก็จะแวะชม สุสานฮวงซุย ก่อนนะจ๊ะ ฮวงซุยบรรพชน เราจะขึ้นไปชมฮวงซุยก่อนนะจ๊ะ ก่อนไปเที่ยวน้ำพุร้อน ทางผ่านจะอยู่ทางผ่านนี่ สุสาน ทำอะไรล่วงเกินต้องขออภัยด้วยนะ สวยงาม สุสานบรรพชน สวยทั้งนั้นเลย สุสานปุโบ สุสานบรรพชน เพราะเบตงเนี่ยจะมีชาวจีนมาอยู่กันเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสร้างฮวง ฮวงซุย สำหรับบรรพบุรุษ เป็นแหล่งเลย ทั้งภูเขาเลยเนี่ย ลูกเนี้ย สวยงาม ก่อนไปน้ำพุร้อนเราก็ มาชมสุสานกันก่อน สุสานบรรพชน ฮวงซุย เป็นภูเขาทั้งลูกเลย สุสาน โหมีถึงไป มีไปบนยอดเลยนะ บนยอดเลย เออ ตรงนี้ก็จะเป็น โรงเรียนบ้าน จาละปะไต แล้วก็เลยทางไปก็จะเป็น บ่อน้ำพุร้อน บ่อต้มไข่สุกภายในเจ็ดนาที แต่จริงๆแล้วเราต้ม สองชั่วโมงยังไม่สุกเลย เขาบอกว่าสุกภายในเจ็ดนาทีอ่ะ ทำไมเราต้มสองชั่วโมงยังไม่สุกเลยอ่ะ ไปกินข้าวเสร็จแล้วกลับมาก็ยังไม่สุก ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ หลังจากชมฮวงซุยแล้วเราก็ขึ้นเขามาชมที่พักสงฆ์กิโลสี่ นี่เงียบเงียบสงบ เงียบสงบมากเลย แล้วก็จะอยู่บนเขา เป็นที่ชมวิว จุดชมวิวของเมืองเบตงนะ อืม ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวเมืองเบตง ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักสงฆ์ นี่มองเห็นวิวเมืองเบตง ไกลๆเลยสวย นี่เขา ตัดหญ้า โอ้นี่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม บริเวณรอบๆที่พักสงฆ์ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมเลยนะเนี่ย เป็นมีทั้งพุทธทั้ง อิสลาม จะมาทำบุญที่นี่ ดูเงียบสงบดี เนี่ยก่อนที่จะไปบ่อน้ำร้อนก็ มาแวะก่อน ที่พักสงฆ์ ขึ้นเขา มาประมาณ สามร้อยเมตรก็ถึงละ นะ นี่จ้ะ สวยงาม ตรงนี้ มีรูปวาดพระ พระพุทธเจ้าปางต่างๆเงียบสงบนะ ใครจะไปน้ำพุร้อนก็แวะ มากราบขอพรก่อนนะจ๊ะ
รามเทพ
กราบสักการะพระเลยนะ
เอ่อ
เสี่ยงเซียมซีด้วย
องค์จตุคามรามเทพ
อ๋อนี่ องค์จตุคามรามเทพ อืม ห้องเห็นนะองค์จตุคามเป็นองค์ใหญ่ เออ ทางเข้าบ่อน้ำพุร้อนนะด้านหน้าก็จะเป็น เฉาก๊วยฮักกาอย่าลืมมากินนะมาเบตงนี่ต้องกินเฉาก๊วยฮักกาด้วย เออเอามาสิกล่องเอามาลองกินดู เฉาก๊วยฮักกา แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปอีกนิดนึงวุ้นนี่ขายทุเรียนเต็มเลย ทุเรียน ทุเรียนทุเรียน อืมทุเรียน หอมมากเลย อันนี้มูซังคิงหรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นทุเรียนบ้าน
อ๋อทุเรียนบ้านเหรอครับ
ทุเรียนบ้านก้านยาว
อ๋อ หอมเชียว ทุเรียนบ้านก้านยาว นี่ ทุเรียน เต็มเลย บรรยากาศปากทางที่จะเข้าไป เล่นน้ำพุร้อนนะจ๊ะ ก่อนทางเข้าบ่อน้ำพุร้อนเราก็จะต้องมากิน เฉาก๊วยฮักกาแล้วก็ขนมอะไรนะ
คือโป๊ะ
ลือโป๊ะเออ
คือโป๊ะ
ขนมลือโป๊ะของทางใต้นะอร่อยหอมเหมือนผสมปลาด้วย เออ จากปากทางเข้าไปบ่อน้ำพุร้อนก็ประมาณอีก หกกิโลกว่าก็จะถึง เพลิน ต้องหยุดก่อนฝนลง ฝนลงเฉยเลย ต้องรอให้ฝนหยุดก่อน จะได้แช่ไหมเนี่ยน้ำร้อน ไม่ได้เป็นหมู่บ้านคนจีนเนี่ย เก่าแก่ ควรอนุรักษ์ ถึงแล้วบ่อน้ำร้อนเบตง บ่อน้ำพุร้อนเบตง จากหน้าปากซอยมาหกกิโล ทำเป็นเสาสีแดงเหมือนของญี่ปุ่นเลยสวยงาม นี่ เราจะไปแช่น้ำร้อนกันนะจ๊ะ เออ นี่ตรงนี้เขาจะมีบอกด้วยเป็นห้องเป็นที่พักก็มี บ่อแม่บ่อต้มไข่สวนน้ำห้องน้ำสาธารณะห้องละหมาดก็มี โอ้นี่ ก็ทำสวยนะ เออ องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา มีสถานที่เที่ยว นี่บ่อแช่ เอ๊ะทำไม ดูเงียบเงียบ เราจะไปแช่น้ำร้อนกัน อันนี้เป็นบ่อแช่เท้า เออ บ่อแช่เท้ากัน วิวสวย ไม่รู้เสียค่าเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อน สถานที่อาบน้ำ แต่มันแห้งๆไง อ๋ออาบน้ำฝักบัว นี่บ่อแช่น้ำ บ่อแช่เท้า อืม บ่อแช่เท้าความเป็นมาของบ่อน้ำเบตงบ่อน้ำพุร้อนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบล อ๋อเป็น ที่ดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลนี่เอง เออ
ที่นี่ที่เดียวเหรอที่แช่เท้าเหรอ
ใช่ที่เห็นเอ้ยจะเห็นคนเขาเล่นน้ำกันด้วยนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าหน้าที่หน่อย ไม่มีให้แช่น้ำร้อนหรือไง ทำไมถึง มีแต่แช่เท้า เออเนี่ยเขาให้ต้มไข่ของ
น้ำมันไม่สามารถต้มได้เลยนะ ไม่มีความร้อน
วิ่งเล่นกันใหญ่เลย แช่ไข่ออนเซ็น ได้ละไข่ เขาให้แช่สิบห้านาทีนะ แล้วก็แช่ตัวเนี่ย คือ เขากำลังล้างบ่อใหม่ๆ เดี๋ยวค่อยมาแช่ตัวทีหลัง
คือไปแช่น้ำล้างเท้า
เออ แต่ตอนนี้คนเขาแช่ตีนกันหมดเลย <laughs> จะลงไปก็กระไรอยู่ เขา เขาก็นึกว่าลงไปแช่น้ำล้างตีนครับ เออ บรรยากาศบ่อน้ำร้อนเบตง โอ้ยบ่อน้ำร้อนสำหรับแช่ไข่นี้ใหญ่มากเลยนะ
แล้วแถมไม่ได้บังคับให้ล้างเท้าลงไปก่อนแช่ด้วยนะ
เออ ไม่คือจัดการกันเอาเองเลย ไม่มีป้ายไม่มีอะไรบอก คนก็บางทีเนี่ยเท้ามีขี้ดินเต็มเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ ไม่มีการล้าง เออ ต้อง ต้องมีป้ายบอกนิดหนึ่งงั้นเขาก็จะไม่รู้ Hot Spring เบตง เบตง Hot Spring อย่างไอ้บ่อน้ำร้อนอะไรนะ บางน้ำผึ้งอะไรนะสวนผึ้งอ่ะ อันนั้นน่ะ ใครจะแช่ส่วนตัวแยกไป ใครจะแช่รวม แช่ก็ราคาเขาก็แยกกันไปไง อันนั้นเขาจัดการเอกชน
ที่เชียงใหม่ก็เหมือนกันนะ ถ้าจะแช่เท้าคุณเป็นนั่นเลยไอ้ที่มันเป็น
อืม แต่ต้องเสียเงินใช่ไหม
ใช่
อันนี้ฟรีไง
แต่
ก็เลยตามอำเภอใจ
แช่แช่เท้าฟรี แต่ถ้าเกิดแช่ถ้าเกิดจะแช่ตัวแบบแช่น้ำเสียเงิน
อืม อืม แต่บ่อน้ำร้อนนี่เขาใหญ่มากเลยเนี่ย ใครตกลงไปน้องเอ้ย สุกเลย มีทางลงไปแช่ไข่ก่อนทางลงไปแช่ไข่ บ่อต้มไข่บ่อที่หนึ่ง อุ้ย น้ำเดือดเลย
นี่ก็ดู
บ่อต้มไข่บ่อที่สองอ่ะกล่องยืนหน่อยหนึ่งสอง บ่อต้มไข่บ่อที่สอง นี่จะทำมือถือหล่นลงไปนะ เสร็จ อันนี้ เสียว บ่อต้มไข่บ่อที่สาม นี่เขามีคนกำลังต้มอยู่ ไปเราอ่ะหย่อน หย่อนดิหย่อนไหนหนึ่งหรือสอง
ยังไงดี
หรือสามก็ได้อ่ะ นี่บรรยากาศ
ที่
บรรยากาศดีนะ
สองก่อนไม่มีใคร
เออ อยากแช่ตัวต้องรอให้เขาขึ้นก่อนนะ เพราะตอนนี้เขาแช่ตีนอยู่ อืม เอออ่ะไปแช่ ก่อนจับเวลาสิบห้านาที เขาให้เอาแขวนใช่ไหมอ๋อ เออ สิบห้านาที แล้วเดี๋ยวมาดูว่าสุกไหม เขาว่าไข่ไก่จะเป็น เป็นอะไรนะ ยางมะตูม บ่อน้ำร้อนที่เบตงนี่ แช่ฟรีนะ ไม่เสียเงินเลย ทั้งแช่เท้าแช่ตัว ไม่เสียเงิน เข้าฟรี แต่ไข่อะให้ซื้อมาต้ม เออ เพราะฉะนั้น เถอะ แล้วก็จัดการดูทีเนี้ย ใหญ่มากเลย สวยงาม อ่างแช่ตัวแช่เท้า สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างเท้า
เช้าไม่ได้
โอ้ย เออ อุ่นๆดีเนาะ เออ อย่างเงี้ยแช่ตัวดีว่ะ <laughs> ฉีกใช่ตึง
แต่อันนู้นน่ะ น้ำมันเยอะกว่านะ
เออ แต่นี้มันดูไม่ค่อยสะอาด
ใช่
เออ อุ้ย ร้อน บ่อน้ำร้อนฮอตสปริงเบตง รอเข้าฟรีต่างหาก ชุมชนคุณธรรมบ้านบ่อน้ำร้อนบวรออนทัวร์ ออนเซ็นใต้สุดแห่งสยาม อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะ แช่ออนเซ็นแช่ตัวแช่เท้า ใครมาเบตงก็จะต้องไม่พลาด แต่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวมาเลเซียชาวจีนมากันเยอะนะ คนกรุงเทพ ไม่ค่อยมาเท่าไหร่ น้อย บรรยากาศดี อยู่ข้ามกลางหุบเขาเลย หุบเขาล้อมรอบ สวยงาม บริเวณรอบๆบ่อน้ำร้อนก็จะมีร้านอาหารร้านส้มตำ แล้วก็ร้านกับข้าว ของชาวมุสลิม ร้านผัก ขายผักก็มีกล้วย หูกล้วยหวีเบ้อเร่อเลย สามสิบบาทเอง นะ ป่ะไปดูรอบๆ หลักๆนี่ทุเรียนจะเยอะมากเลยอ่ะ มาจากสวน มาจากสวนทางใต้เลย หลังใครมาแช่น้ำร้อนเสร็จแล้วก็ ออกมา ซื้อทุเรียนกิน ร้านอาหารนี้ก็มีนี่ ชาเขียวนมสด ก๋วยเตี๋ยว อันนี้ อันนี้ไม่ใช่มุสลิมมั้ง เออ เออ ไป
มีคนอีสานอ่ะมา
ไปดูนี่
สวน
ทัวร์จีนมากันเยอะเลย ทัวร์จีน ทัวร์มาเลเซียนี่
หมอน
ทุเรียน เต็มเลย ทุเรียนใต้ ลูกกลมๆเล็กๆน่ารักนะ ทุเรียนใต้
เดี๋ยวไปถามคุณหมอเลย
เออ มูซานคิง
มูซังกิ้ง
อ่า
อชี
โมซานคิง
สองแป้ง
จ้ะ
ผงเสีย
แล้วหมอนโลเท่าไหร่อ่ะ
หมอนล่ะคะหมอนถ้าลูกตัดร้อยยี่ค่ะ ลูกหล่นหกสิบบาท
อ๋อ
ความต่างอยู่ที่ความเละ ยิ่งใส่ยิ่งหวานเข้าไปอีก
หวานสุดๆ
คะ
มีเครื่องตัดด้วย
คนภาคไหนอ่ะ
คุณหมอคนภาคใต้นี่เลย
เอาคนภาคใต้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาละ หมอนทองหอมหวานอร่อย
อันนี้ก็คือแบบรสชาติจัดจ้านเลยเพราะว่ามัน
ลูกหล่น
นะ
โลละหกสิบบาท เออ อืม อร่อย ทุเรียนทั้งนั้นเลย ละมุดก็มี ละมุดทุเรียน หวานมาก หวานแจ่มเลยอ่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นมูซังคิงเนาะ
มามาเอาทุเรียนไหมคะขายถูกๆเอาไหมคะ
อืม <laughs>
คุณนู้นหน่อยมากกล่องนึงสองกล่อง
นี่ร้านค้ายาวไปเลยนะ ร้านทุเรียนน่ะเยอะ อืม อืม บรรยากาศ เราก็มากินอาหารร้านแคทบัดหมี่ผัดหมี่เบตงนะจ๊ะ ร้านนี้เป็นร้านที่พี่จองพี่คันเลน มากินด้วยนี่โต๊ะเดียวกับเราเลย มีผัดกะเพราไก่ กะเพราผัดพริก ร้านนี้ทำน่ากินเลยนะจ๊ะ สำหรับบ่อน้ำร้อนฮอตสปริงเบตง ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ อย่าลืมมาเที่ยวกัน ใครมาเที่ยวเบตงก็จะต้องมาบ่อน้ำร้อนห่างจากอำเภอเมืองประมาณ สิบเอ็ดกิโลเมตร
กดไลค์
วิวสวยน้ำใสลงไปแช่ลงไป
กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณครับ
แช่เท้าอะไรก็ได้ แล้วก็มีไข่ ต้มด้วย นะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้ะ